สามทักษะสำคัญที่คนทำออนไลน์ต้องมีนะคะหนึ่งเลยการทำภาพค่ะ วันนี้เราอาจจะแค่ถ่ายภาพเฉยๆแล้วโพสต์ลงไปเลยนะคะ ไม่ได้ดูแบบได้ตกแต่งให้ดูสวยงามนะคะ การตกแต่งภาพให้สวยงามเป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดลูกค้าดึงดูดผู้คนให้เข้ามาติดตามคุณนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณต้องตกแต่งภาพให้ดูสวยดูดีดูพรีเมียมนะคะ และก็สิ่งที่สองเลยก็คือการทำคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะการทำคลิปวิดีโอเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะจะช่วยให้เข้าถึงผู้คนได้เยอะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งต้องการเป็นดาราหน้ากล้อง คุณต้องทำคลิปวิดีโอเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนะคะจะส่งนะคะ เรื่องราวที่คุณถ่ายทอดออกไปให้ถึงมือลูกค้าของคุณ ไปอยู่หน้าจอลูกค้าของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนกับเขาเป็นเซลแมนให้กับคุณเลยค่ะแจกใบปลิวให้คุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีการหลับนอนเลยนะคะ <laughs> ฉะนั้นการทำคลิปวิดีโอเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันนะคะ คุณจะต้องทำคลิปให้เป็นเพื่อที่จะทำให้ผู้คนเข้าถึงคุณได้เยอะนะคะ สาม การไลฟ์สดนะคะ การไลฟ์สดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผู้คนนะคะ เข้าถึงคุณได้เยอะที่สุดทุกครั้งที่เรามีการไลฟ์มีคนเข้ามาดู เราจะพูดคุยทักทายกันนะคะทำให้เราสามารถเรียกลูกค้าใหม่ๆได้นะคะ เรียกผู้ติดตามใหม่ๆได้นะคะ หรือแม้กระทั่งทำให้คนที่เคยเป็นลูกค้าของเรา หรือว่าเป็นคนที่รู้จักเราเข้าถึงเราได้เยอะกว่าปกติ เพราะว่าสามารถที่จะพูดคุยกันได้ในไลฟ์เลยนะคะ ทักทายพูดคุยกันณตอนนั้นและทำให้เขารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนพูดจายังไงนะคะ ลักษณะท่าทางการแต่งตัวนะคะ connection แบบไหนแบบนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุด ฉะนั้นวันนี้การออกมาไลฟ์สดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคออนไลน์นี้นะคะ และก็จะสำคัญที่สุดอีกต่อไปในวันข้างหน้าค่ะ ถ้าหากคุณยังไม่มีสามทักษะนี้รีบเรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำด้วยด่วนเลยนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กับครูหนูได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ